จุดเดียวเราได้ยินเสียงอีกแล้วครับทุกคน เสียงดังไปทั่วเลยเนี่ย
ไหนลองตรวจดิ โอ๊ยแป๊บ เฮ้ย ช่วยกันขุดหน่อยดิ
มันขุดไม่ได้มันเป็นพื้นที่กว้างลูก
มันเดี๋ยวหนูขุด
ขุดไม่ได้นะจุดนี้มันเป็นพื้นที่กว้างลูก
หนูขุดได้
ไม่มันน่าจะอยู่ลึก เขาไม่ขุดกอหญ้าไง ถ้าตื้นๆเขาเราสามารถจับเอาได้ นี่มันน่าจะอยู่ลึกเนี่ย ขาวดิ อู้ร้องไปทั่วเลยพื้นที่นี้มันไม่รู้มันคืออะไรทุกคน มันน่าจะอยู่ลึกอยู่ มันเป็น
อืม
พื้นที่สาธารณะเขาห้ามขุดครับ
ขุดได้
ไม่มันขุดลึกไม่ได้นะลูก เดี๋ยวเราหาตื้นๆดีกว่า โอเค หาใหม่
มาหาต้น
คน นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้
เฮ้ย
ตรงนี้มันร้องดังเลยที่ขุดก็ไม่เอามา
เอามา หนูขุดเอง
ตรงนี้ตรงนี้
พ่อเป็นคนเอาออก
มันน่าจะอยู่ไม่ลึกหรอก ใช้มือก็ได้ที่ขุดไม่ได้มาครับ
เออหนู
เฮ้ยน่าจะอยู่ตรงนี้ไหนเอาเอาดิ ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่ทุกคน โอ้เหรียญ
<laughs>
เก่ามากเลยทุกคน โอ้ ฝีมือใครครับ ฝีมือน้องบิวเหรอ มา โอ้เก่ามากทุกคน โอ้ได้อีกหนึ่งแต้มครับ เก่ามากเลยครับ หนึ่งบาทครับ
อะไรอ่ะ
แกะขี้ดินออกก่อนสนิมขึ้นเลย
มา
เอาถูเอา เอาสนิมมันออกลูก ทุกคน จุดนี้เรา มันกว้างมากเลยทุกคน แต่จุดนี้มันดัง ดังถี่เลย
ออกสิ
มันน่าจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ทุกคน
โอ้
มันคืออะไร ที่ขุดก็ไม่เอามาครับ ใช้มือนี่แหละ
เจ็บจะตาย
ไหนไหนไหนดูดู
อ้า
เอาก่อน ตรงนี้ตรงนี้ เราต้องเจอทองแน่นอนทุกคน
อยู่โคตรลึกเลยอะลึกมหาศาลอะ
เฮ้ยนี่นี่เจอแล้ว
ฮะ
เจอแล้วทุกคนเอามือออกดิ อุ้ยดึงขึ้นมาแล้ว โอ้โห ทุกคน ห้าบาทครับ
ห้าบาท
โอ้โห
หนึ่งบาท
ทุกคนจุดเดียวเจออีกแล้วนะครับนี่ร้องอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจออีกแล้วเหรอ
แป๊บเจอนิดนึงอ่ะหนูเห็นนิดนึงอ่ะ
นี่นี่ตรงนี้
อืม อืม
เฮ้ยหนูขุดลึกเกินพอแล้ว ให้ดู อยู่ตรงไหน
เฮ้ยหนอนอ่ะ พ่อหนูว่าหยุดได้ไหมอ่ะหนูกลัวหนอนอ่ะ
พ่อไม่กลัวหรอก เฮ้ยทุกคน ขุดลึกมากแล้วเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้เงินเหรียญเมื่อกี้
พอก่อนดิ พ่อหาจุดก่อนว่ามันอยู่จุดไหน ตรงเนี้ย
หนูขุดเองหนูก็บอกอยู่
เฮ้ยอะไร หนูเจออะไร
เฮ้ยหนู หนูเจอนิดนึงอ่ะ
เจออะไรครับ
เหรียญอ่ะ
ตรงนี้เขาร้องนะทุกคน
ขอใส่ขี้หนูก่อน
ร้องไปทั่วหมดเลยอะ ตรงนี้น่าจะเป็นไหสมบัตินะทุกคนใช่ไหมหนูน้อยเจ้าปัญญา หนูเรียนอยู่ที่ไหนคะ นะ เข้าโรงเรียนยัง เนี่ยทุกคนตรงนี้
หนูเป็นคนขุดเอ
ไม่รู้มันคืออะไรไม่รู้ที่ขุดมา
ง หนูขุดไปเลือกมากไหม อะไรอ่ะ
จุดนี้ครับ มองเห็นเลยครับทุกคน ทุกคนมองเห็นเลย ไม่ต้องขุด